บทที่สิบสี่ประเมินคู่แข่ง และคมดาบที่ซ่อนเร้น เช้าวันรุ่งขึ้น หลินเฟิงและหลิวซานไม่ได้เร่งรีบฝึกฝน แต่เลือกที่จะออกสำรวจเมืองชิงหยุนตามที่วางแผนไว้ เป้าหมายของพวกเขาคือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคู่แข่งและทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม สถานที่แรกที่พวกเขาไปเยือนคือ หอสรรพาวุธ ร้านขายอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในเมือง ภายในร้านเต็มไปด้วยศิษย์จากสำนักต่างๆ ที่กำลังเลือกซื้ออาวุธและอุปกรณ์กันอย่างคึกคัก อาวุธชั้นดีที่ส่องประกายเรืองรองและแผ่ไอพลังวิญญาณออกมานั้นมีราคาแพงลิบลิ่ว ทำให้หลิวซานได้แต่ลอบกลืนน้ำลาย ดูนั่นสินั่นมันพวกสำนักไผ่เขียวนี่ หลิวซานกระซิบ จางเลี่ยงและพรรคพวกของเขากำลังยืนเลือกซื้อดาบอยู่มุมหนึ่ง เมื่อเห็นหลินเฟิงกับหลิวซานเดินเข้ามา จางเลี่ยงก็แค่นเสียงหัวเราะอย่างดูแคลน บางคนนี่ก็แปลกนะ ดาบไม้ในมือยังใช้ไม่คล่องแท้แท้แต่กลับกล้ามาเดินปะปนกับยอดฝีมือในร้านอาวุธระดับนี้ หลิวซานกำหมัดแน่น แต่หลินเฟิงกลับส่ายศีรษะเบาๆ เป็นสัญญาณให้ใจเย็น เขาไม่สนใจคำพูดไร้สาระเหล่านั้น สายตาของเขากลับกวาดไปเห็นกองอาวุธเก่าๆ ที่ถูกทิ้งไว้ในมุมหนึ่งของร้าน มันเป็นกองเศษเหล็กที่เจ้าของร้านนำมาวางขายในราคาถูกๆ ขณะที่หลิวซานกำลังมองดาบชั้นดีด้วยความเสียดาย หลินเฟิงก็เดินไปที่กองเศษเหล็กนั้น ในสายตาของคนอื่นมันคือขยะ แต่ในสายตาของหลินเฟิงที่มีระบบคอยช่วยเหลือ เขาสามารถมองเห็นไอพลังที่แตกต่างออกไปได้ ติง ตรวจพบมีดสั้นเหล็กดาวตกชำรุด รายละเอียด มีดสั้นที่ถูกตีขึ้นจากเหล็กดาวตกหายาก แต่ถูกผนึกพลังและปลอมแปลงสภาพภายนอกเอาไว้ สามารถฟื้นฟูสภาพได้โดยใช้แต้มสำนัก หนึ่งร้อยคะแนน หลินเฟิงหยิบ มีดสั้นที่ดูเหมือนเศษเหล็กขึ้นสนิมเล่มนั้นขึ้นมา เขาเดินไปหาเจ้าของร้านแล้วถามราคา โอ้เจ้านี่ตาถึงจริง เจ้าของร้านพูดติดตลก เอาไปเลยหนึ่งเหรียญเงินค่าแถมให้ หลินเฟิงจ่ายเงิน แล้วเก็บมีดสั้นเล่มนั้นเข้าไป ในย่ามอย่างเงียบๆ โดยไม่มีใครสังเกตเห็นคุณค่าที่แท้จริงของมัน หลังจากออกจากร้านอาวุธ พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยัง ลานฝึกทัศนี สถานที่ที่จะใช้จัดการประลอง มันเป็นลานประลองขนาดมหึมาที่สร้างจากหินแกรนิตสีดำ ตรงกลางมีเวทีประลองยกสูง เล่ไถ สิบเวทีตั้งเรียงรายกันอยู่ ที่ด้านหน้าสุดมี หอทัศนี สูงสามชั้นตั้งตระหง่านไว้สำหรับผู้อาวุโสของแต่ละสำนักและแขกคนสำคัญ บนเวทีประลองหลายแห่ง มีศิษย์จากสำนักต่างๆกำลังฝึกซ้อมและประลองฝีมือกันอยู่ เสียงอาวุธกระทบกันและเสียงตะโกนดังกึกก้องไปทั่ว สายตาของหลินเฟิงจับจ้องไปที่เวทีกลาง ที่นั่นหลี่เทียน ศิษย์อัจฉริยะจากสำนักเมครามกำลังฝึกซ้อมอยู่ เขาใช้เพียงกระบี่เล่มเดียว แต่สามารถรับมือคู่ซ้อมสามคนได้อย่างง่ายดาย ทุกท่วงท่าของเขาสง่างาม เฉียบคมและเปี่ยมด้วยพลังปราณที่หนาแน่น เป็นฝีมือที่เหนือกว่าจางเลี่ยงจากสำนักไผ่เขียวหลายขุมนัก แข็งแกร่งมาก หลิวซานพึมพำ เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันอย่างมหาศาล นั่นคือหลี่เทียนว่าที่ผู้ชนะในปีนี้ เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างๆ พวกเขาหันไปก็พบกับเด็กหนุ่มท่าทางซื่อๆ จากสำนักเล็กๆแห่งหนึ่ง ข้าชื่อหมาตงมาจากสำนักหินผา พวกท่านมาจากสำนักเมคาสันโดสีนะ ข้าได้ยินข่าวลือของพวกท่านมาเหมือนกัน พวกเขาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเล็กน้อย หมาตงได้เล่าถึงยอดฝีมือคนอื่นๆ ที่น่าจับตามอง ทั้งศิษย์พี่ใหญ่จากสำนักหมัดเหล็ก ที่มีพละกำลังมหาศาล และศิษย์พี่หญิงจากสำนักบุปผาร้อยพิษ ที่ใช้เพลงกระบี่ที่อ่อนช้อยแต่แฝงด้วยอันตราย ตกค่ำพวกเขากลับมาที่โรงเตี๊ยม หลิวซานมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ศิษย์พี่ใหญ่ยอดฝีมือมีมากมายเหลือเกิน ข้าข้าไม่แน่ใจว่าจะสู้พวกเขาได้หรือไม่ หลินเฟิงตบบ่าเขาเบาๆ อย่าให้ความแข็งแกร่งของคนอื่นมาบั่นทอนจิตใจของเจ้า สิ่งสำคัญที่สุดคือการเชื่อมั่นในการฝึกฝนของตนเอง เพลงดาบเมคาคล้อยของเราอาจดูเรียบง่าย แต่ถ้าใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันก็สามารถเอาชนะเพลงยุทธที่หรูหราได้เช่นกัน คำพูดของหลินเฟิงช่วยให้หลิวซานสงบลงได้มาก คืนนั้น ขณะที่หลิวซานกำลังนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียร หลินเฟิงก็ได้หยิบมีดสั้นเหล็กดาวตกที่ซื้อมาออกมา เขาใช้ผ้าเช็ดคราบสนิมและสิ่งสกปรกออกอย่างเบามือ เผยให้เห็นเนื้อเหล็กสีดำทมิฬที่ดูธรรมดา แต่กลับแฝงไว้ด้วยความหนักแน่นและเย็นเยียบ ระบบฟื้นฟูสภาพ มีดสั้นเหล็กดาวตก ยืนยันการใช้แต้มสำนัก หนึ่งร้อยคะแนนเพื่อฟื้นฟูสภาพ มีดสั้นเหล็กดาวตก ชำรุด ใช่ไม่ใช่ ใช่ ติง แต้มสำนักคงเหลือ ห้าคะแนน สิ้นเสียงของระบบ มีดสั้นในมือของหลินเฟิงก็สั่นสะเทือนเบาๆ อักขระผนึกที่มองไม่เห็นได้สลายไป เผยให้เห็นไอพลังอันคมกริบที่ซ่อนอยู่ภายใน มันยังคงดูเหมือนมีดสั้นธรรมดา แต่บัดนี้มันได้กลายเป็นอาวุธลับที่พร้อมจะสำแดงฤทธิเดชได้ทุกเมื่อ หลินเฟิงมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟจากเมืองชิงหยุนยังคงสว่างไสว บรรยากาศเต็มไปด้วย ความคาดหวังก่อนวันประลอง พรุ่งนี้คือวันลงทะเบียน การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว บทที่ สิบห้า วันลงทะเบียน และความท้าทายที่ไร้มารยาท รุ่งเช้าของวันประลองมาถึง บรรยากาศในเมืองชิงหยุนยิ่งคึกคักกว่าเดิมหลายเท่า ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้ามาชมการประลองประจำปี ถนนทุกสายมุ่งตรงไปยัง ลานฝึกทัศนี ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน หลินเฟิงและหลิวซานเดินทางไปถึงลานฝึกทัศนีก่อนเวลาเล็กน้อย พวกเขาตรงไปยังจุดลงทะเบียนที่ตั้งอยู่ หน้าหอทัศนี มีศิษย์สำนักต่างๆ ยืนเข้าคิวรอลงทะเบียนกันอย่างเนืองแน่น เมื่อถึงคิวของพวกเขา ศิษย์ผู้ดูแลการลงทะเบียนก็ถามชื่อสำนักและชื่อของผู้เข้าร่วม สำนักเมคาสันโดษ หลิวซานและหลินเฟิง หลินเฟิงกล่าว ศิษย์ผู้ดูแลเลิกคิ้วเล็กน้อย สำนักเมคาสันโดษโอ เห็นว่าปีนี้มีผู้เข้าร่วมสองคนสินะ นานแล้วนะที่สำนักนี้ส่งคนเข้าร่วมประลอง เขามองพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆเล็กน้อย ก่อนจะมอบป้ายประจำตัวให้คนละอัน ป้ายนั้นเป็นแผ่นไม้สีเขียวสลัก ชื่อสำนักและชื่อผู้เข้าร่วม แต่สำหรับหลินเฟิงและหลิวซานแล้ว มันคือสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ขณะที่พวกเขากำลังเดินออกจากการลงทะเบียน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอพวกเจ้าที่นี่ เจ้าพวกสำนักเมคาสันโดษ จางเลี่ยงจากสำนักไผ่เขียวเดินเข้า มาพร้อมกับพรรคพวกของเขา สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันและความแค้น คิดว่าตัวเองเก่งแล้วหรือ ไงที่จัดการโจรป่าได้นะ นั่นมันก็แค่โจรกระจอกกระจอกเท่านั้นแหละ จางเลี่ยงกล่าวเสียงดังเพื่อเรียกความสนใจจากผู้คนที่อยู่รอบข้าง ในการประลองครั้งนี้ ข้าจะทำให้พวกเจ้าอับอายขายหน้าต่อหน้า ผู้คนนับหมื่น โดยเฉพาะเจ้าเด็กหน้าจืดนี่ เขาชี้ไปที่หลิวซาน หลิวซานหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เขากำป้ายประจำตัวในมือแน่น จางเลี่ยง ดูท่าทางเจ้าจะลืมบทเรียนที่ได้รับไปแล้วสินะ หลินเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา อย่าคิดว่าไม่มีใครจัดการเจ้าได้ หึปากดีนักนะ ข้าแค่ประมาทไปครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน กล้ามาสั่งสอนข้า จางเลี่ยงหัวเราะเยาะ สำนักเมคาสันโดษมันก็แค่สำนักใกล้ล่มสลาย เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย คำ พูดดูถูกของจางเลี่ยงทำให้ผู้คนรอบข้างที่ได้ ยินเริ่มซุบซิบกัน หลายคนมองมาที่หลิงเฟิงและหลิวซานด้วยสายตาดูถูกและสมเพช ในขณะที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอย่างสง่างาม จางเลี่ยง เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ การดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นเช่นนี้ เป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควร ของศิษย์สำนักที่ดี หลี่เทียนจากสำนักเมครามเดินเข้ามา เขาแต่งกายด้วยชุดศิษย์ สำนักสีฟ้าที่ดูภูมิฐาน ใบหน้าของเขามีสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด จางเลี่ยงเห็นหลี่เทียนก็หุบปากฉับลง เขากลัวหลี่เทียนอยู่ไม่น้อย เพราะสำนักเมครามนั้นมีสถานะเหนือกว่าสำนักไผ่เขียวมาก และหลี่เทียนเองก็เป็นถึงศิษย์ อัจฉริยะอันดับหนึ่งของสำนัก ศิษย์พี่หลี่ข้าข้าแค่ต้องการ ต้อนรับ พวกศิษย์สำนักเมคาสันโดษเท่านั้นเอง จางเลี่ยงพยายามแก้ตัว การต้อนรับของเจ้าช่างไร้มารยาทนัก หลี่เทียนกล่าวอย่างเย็นชา ก่อนจะหันมาทางหลินเฟิงและหลิวซาน ข้าต้องขออภัยแทนศิษย์น้องของข้าด้วย ขออภัยที่ทำให้พวกท่านต้องลำบาก หลินเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยไม่เป็นไร หลี่เทียนยิ้มอย่างสุภาพ ข้าหลี่เทียน ยินดีที่ได้รู้จักศิษย์พี่และศิษย์น้องจากสำนักเมคาสันโดษ ได้ยินชื่อเสียงของพวกท่านมาบ้าง หวังว่าในการประลองครั้งนี้พวกเราจะได้ประลองฝีมือกันอย่างยุติธรรม หลินเฟิงตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ข้าหลินเฟิงนี่ศิษย์น้องหลิวซานเช่นกัน ยินดีที่ได้รู้จักศิษย์พี่หลี่ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เมื่อเห็นหลี่เทียนให้เกียรติพวกเขา จางเลี่ยงและพรรคพวกก็ยืนนิ่งด้วย ความอับอายและไม่พอใจ ก่อนจะค่อยๆถอยออกไป หลี่เทียนมองหลินเฟิงด้วยสายตาที่ลึกล้ำ เขาไม่ได้สนใจข่าวหรือเรื่องโจรป่า แต่สิ่งที่เขาสังเกตเห็นคือท่าทางที่สงบนิ่งของหลินเฟิง และแววตาที่เปี่ยมไปด้วยพลังยุทธที่ซ่อนเร้น ซึ่งแตกต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูธรรมดาอย่างสิ้นเชิง และหลิวซานเองก็มีลมปราณที่มั่นคงกว่าที่คิดไว้มาก ดูเหมือนว่าสำนักเมคาสันโดษ ในปีนี้จะไม่ธรรมดาอย่างที่คิด หลี่เทียนพึมพำกับตัวเอง หลังจากลงทะเบียนและได้ ทำความรู้จักกับหลี่เทียนแล้ว ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็ถูกเรียกให้เข้าไปรวมตัวกัน ที่ลานประลองกลาง ซึ่งเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุด ศิษย์ผู้ดูแลการประลองจากสำนักเมคราม ซึ่งเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ได้ประกาศกติกาและขั้นตอนการประลองอย่างละเอียด การประลองจะแบ่งออกเป็นสองรอบ รอบแรกคือ การจับฉลากประลองแบบตัวต่อตัวบนเวทีย่อย ทั้งสิบเวที ผู้ชนะจะได้เข้ารอบต่อไป ส่วนรอบที่สองคือ การประลองบนเวทีใหญ่เพียงเวทีเดียว เพื่อเฟ้นหา ผู้ชนะเลิศเพียงคนเดียวเท่านั้น บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้น ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต่างมองหน้ากันด้วย แววตาที่มุ่งมั่นและกดดัน หลินเฟิงและหลิวซานก็เช่นกัน พวกเขาตระหนักดี ว่าการเดินทางที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะสู้ให้ถึงที่สุด หลิวซานกล่าวอย่างหนักแน่น หลินเฟิงพยักหน้า แน่นอน เราจะทำให้ชื่อของสำนักเมคาสันโดษกลับมาโด่งดังอีกครั้ง